สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับ ชวินยองนะครับ วันนี้ชวินมาตั้งไฟนะครับ ล่อแมงกระชอนจิ้งหรีดนะครับ ภาษายองบ้านชวินฮ้องแมงจอนกับจี้หีดนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสัก 2 ทุ่มกว่านะครับ นะครับ แบ็คไลท์นะครับ นีออนแบ็คไลท์ ฟังเสียงกลางคืนนะครับ แมงกำลังเริ่มลงนะครับ เดี๋ยวชวินจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ แมงเม่า แมงจีนูน จิ้งหรีดตัวเล็ก แมงกระชอนกำลังเริ่มมานะครับ แมงจอนนะครับ กินดอกแดกดอกแดก แมงแก้งก็นักขนาดนะครับ แมงแก้งเล็กๆ ตัวเหม็นๆ นะครับ มาเยอะเหมือนกัน จิ้งหรีดดำก็เริ่มมาแล้วนะครับ จิ้งหรีดธรรมชาตินะครับ แมงตับเต่าก็เริ่มหันแล้วนะครับ อันนั้นก็ท่านผู้ชมครับ แมงตับเต่ากำลังเริ่มมานะครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่าคืนนี้จะได้นักก่อ รอแมงมันด้วยนะครับ เผื่อแมงมันมานะครับ เดี๋ยวสักบึดเฮามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะลงเยอะก่อ แต่ตังนอกจะอี้ชวินก็จะเก็บไปตวยนะครับ เดี๋ยวมันจะหนีมุดดินนะครับ บรรยากาศกลางคืน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้นักก่อ ปอครัวก่อนนะครับ แต่คิดว่าน่าจะได้เยอะนะครับ เพราะว่าฝนตก แต่ว่าห่าใหญ่เลยนะครับ น้ำนองน้ำขึ้น วันนี้แดดออกนะครับ แมงอาจจะออกมานักนะครับ ลุ้นแมงมันนะครับ เพราะว่าราคาดีนะครับ บ้านชวินกิโล 1,500 นะครับ แมงมันตัวเมีย เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะประมาณ 4 ทุ่มแล้วนะครับ หลังจากผ่านไปสักประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะครับ เกือบ 2 ชั่วโมงเนาะ ชวินก็ได้เก็บแมงได้พอสมควรแล้วนะครับ วันนี้บ่ออกเยอะนะครับ มาเยอะประมาณนี้นะครับ อันนี้ชวินไล่เก็บเอาตามหมู่ตังนอกนะครับ แมงจอน แมงจิ้งหรีด ได้จิกกุ่งสองสามโตนะครับ หันก่อ แมงตับเต่าก็ได้นะครับ แมงอีเนงนะครับ บ้านชวินเขาฮ้อง อันนี้เป็นอุปกรณ์นะครับ อันนี้ใจ๊ตบแมงจิ้งหรีดนะครับ เพราะว่าไล่จับเอามันบ่ตันนะครับ แหมสักกำนึ่งชวินก็จะเข้าบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าได้ปอกิ๋นแล้วเนาะ เดี๋ยวชวินจะเก็บเอาในนี้มันสักหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นของเครดิตเจ้าของตี้นะครับ เจ้าของหลอดไฟนะครับ เป็นของน้าชายนะครับ เปิ้นตั้งไว้ตี้สวนเปิ้นเนาะ ชวินมาเก็บพอปอกิ๋นนะครับ ได้ปอขั่วเนาะ นี่นะครับ แมงจอน แมงจิ้งหรีด ตะกี้หันกว่างด้วยสองโต นี่นะครับ กว่างแม่อูฐอีหลุ่มนะครับ เก็บไปโขดีกว่า เอาโขป้อแมงดีกว่าเนาะ ใส่ในก๊อกนี่ เอ้ย ตีนเหนียวนะฮะ โอ๊ย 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 ลงไปกะ เหนียวแต่เหนียวว่า อ่ะ แล้วแต่สู อยากเป็นอาหารก็แล้วไป เดี๋ยวชวินจะเก็บเอาแมงจอนตามหมู่นี้สักหน่อยนะครับ มาปอขั่วเนาะ แล้วก็จะหื้อเจ้าของอันไฟเปิ้นนะครับ นี่นะครับ แมงจิ้งหรีด แมงจอนนะครับ จิกกุ่ง แมงตับเต่านะครับ ปอได้ขั่วนะครับ แค่นี้ก็พอนะครับ หากินแบบบ้านๆ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหื้อชวินได้นะครับ ชวินยองนะครับ ช่องน้อยๆ ของชวินนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับ